ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
วันนี้เราจะสอนทำอาหารกันอีกแล้ว
ต้องครับ ครับ
อาหารที่สอนกันในวันนี้ท่านจะต้องรักและท่านต้องชอบโดยเฉพาะยิ่งใครก็ตามที่ชอบทานปู
ครับ ผมชอบ
ชอบทานปูชอบทานปูไหมชอบทานปูคนนั้นแพ้ทานไม่ได้ไม่เป็นไรเราบอกความจริงท่านผู้ชม
ชอบชอบ ครับ ความจริงฮะ
อย่างนี้คนนี้เขาไม่ทานปูเพราะว่าเขาแพ้
แพ้ไข่แพ้มัน
คนนี้เขาไม่ทานเนื้อ
ไม่ทานเนื้อเพราะว่าตามประเพณีที่บ้าน
เพราะว่าเขา สงสารนะว่าง่ายๆอยู่เป็นนานๆเขาก็สงสารไม่ทานแต่ทานแต่ปลา
ครับ ฮะ ใช่ครับไม่อยาก ทานแต่ปลา
ครับคนนี้
หนูไม่กินอย่างเดียว
อะไร
ไม่กินละ
ต่อหม้อทางด่วนไม่กิน
<laughs> นอกนั้นก็ได้กินทุกอย่าง คราวที่แล้วที่ไม่กินตอหม้อทางด่วนเพราะว่าเคยกินเข้าไปทีแล้วเจ็บฟัน
เจ็บฟัน
เข็ดฟันก็เลยไม่กิน
ฮะ
แหมตอหม้อทางด่วนเนี่ยนะ ท่านผู้ชมร้านอาหารนี่ชื่อร้านแพท่าจีน ร้านนี้ทำน้ำพริก ไข่ปู
โอ้โห
ได้อร่อยสุดๆน้ำพริกไข่ปูร้านนี้ถ้าไปทานจะไม่มีคำว่าผิดหวัง
ครับ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณภาสินีพิทักษ์นิลประดับจากร้านแพท่าจีนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือคุณภาสินี
ครับ
เจ้าของร้าน นะครับ
ฮะ
เคยเจอกันหนูเคยเจอกันหนู
เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมาก
ฮะ
เป็นคนที่ไม่อยากพูดยืนอยู่เฉยๆก็อยากจะเป็นลม
อ๋อไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
จริงๆจริงๆตื่นเต้นตื่นเต้น
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
ยืนอยู่เฉยๆก็ยังอยากจะเป็นลมแล้วช่วยประคองด้วย
นี่จับอยู่ฮะ
นะครับ
มือใครจะสั่น
ร้านแพท่าจีนอยู่ตรงไหนคะ
ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ อยู่หน้าโรงเรียนวัดดอนหวายค่ะ
อยู่นั่งเรียนพูดเสร็จหายใจ
ไม่ใช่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 
อยู่หน้าโรงเรียนวัดดอน
จริงเหรอ
วัดดอนหวาย
หวาย
ค่ะ
เมนูนี้ของคุณทำอร่อยจริงๆวันนี้เราจะบอกท่านผู้ชมหมดไหม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ หมดค่ะ
บอกหมดไหม
จะเป็นลมจริงจะเป็นลมจริง
จะเป็นลมจะเป็นลมเป็นลมท่านผู้ชมครับ
จะเป็นลมจริง นี่เรื่องจริงนะ
แล้วก็เมื่อกี้อาบอกว่าเมนูนี้คุณทำได้อร่อยจริง หายใจ โล่งอก
ไม่แต่ตอนนึกว่ามุกนะนี่เรื่องจริงแล้วนะ
โล่งอกโล่งอก
โล่งอก
พอรู้สึกตัวสั่น
เรื่อง ตัวสั่นจริงๆเขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้นแต่ตื่นเต้นไม่เป็นไรวันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้มากันทั้งลูกชาย ลูกสะใภ้
ค่ะ
และอีกคนลูกสาวอ่ะ
หลานค่ะ
หลานน่ะมากันหมดเลยนี่3คนหวัดดีนะคะหวัดดีท่านผู้ชมหน่อยนี่ลูกกตัญญูไหมครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทำไมต้องร้องไห้ด้วยครับ ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้อง
ทำไมตื่นเต้นอย่างเนี้ย
ท่านผู้ชมเราดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับน้ำพริกไข่ปูครับนี่คือเครื่องทั้งหมดนะง่ายๆเดี๋ยวดูไม่ต้องตื่นเต้นท่านผู้ชมสบายๆเริ่มจาก ขิง
ขิงค่ะ
แก่หรืออ่อน
ขิงแก่ค่ะ
เอาขิงแก่มา
ค่ะ ปอกเปลือกค่ะแล้วก็ทุบค่ะ
แล้วทุบ
แล้วก็วางไปในที่นึ่ง
แล้วก็ นี่
ค่ะ
แล้วใส่
ใส่ไข่ปูลงไปค่ะ
เพื่อเอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่งค่ะ
เอาใส่ซึ้งไปนึ่งนานเท่าไหร่
ประมาณ5 นาทีหลังจากน้ำเดือดแล้วค่ะ
หลังจากน้ำเดือดแล้วนึ่ง5นาทีไข่ปูจะเป็นอันเรียบร้อยสะอาดได้ทั้งหอมจากขิงและได้ทั้งเรียบร้อยคราวนี้ทำเครื่อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำพริกใส่อะไรลงไปบ้าง
ใส่กระเทียมค่ะ แล้วกระเทียมไทยก่อนนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ
ดูเขาทำเผ็ดขนาดไหนท่านผู้ชมพี่ดูเขากำเบลอแล้วก็กระเทียมไทยตามด้วย
ค่ะตามด้วยกระเทียมจีนค่ะ
เขามีสูตรอย่างนี้ท่านผู้ชมกระเทียมไทยให้ความเผ็ดมันแต่
ใช่ค่ะ
ทานโทษให้ความเผ็ดเผ็ดหอมแต่กระเทียมจีนให้ความ
เผ็ดหอมค่ะ ค่ะ เผ็ดมันค่ะ
เผ็ดมันครับ
ค่ะ
ทั้งสองกระเทียมใส่ลงไปแล้วก็ตำ
ค่ะ
พริกกระเทียมสองกระเทียม
ค่ะ
ปรุงรสด้วย
มะนาวก่อนนะคะ
แน่นอน
ค่ะ
เราจะทำน้ำพริกไม่ใส่มะนาวไม่รู้จะไปใส่อะไรนะครับ
ค่ะ
บีบมะนาวลงไปท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
นี่ได้น้ำอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมบีบให้มันเป็นน้ำอย่างนี้จริงๆนะเขาถึงใส่พริกเยอะไง
ค่ะ
ใส่กระเทียมเยอะตามด้วย
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาครับนี่ใส่น้ำปลาลงไปเยอะนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เยอะเลยเพราะเขาต้องการน้ำต้องการให้มันเป็นน้ำ แล้วก็
ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีใส่ลงไปมันจะหอม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับกวนให้เข้ากัน
ค่ะ
สังเกตว่าการตำน้ำพริกอันนี้ไม่แหลกมากนะฮะเพราะต้องการเนื้อมัน
ค่ะ
ยังต้องการเนื้อมันหลังจากนั้นแล้วเราก็เอาไข่ปูที่เรานึ่ง5 นาทีเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เอามา
เอามาใส่ลงไป 2-3 ทัพพีก่อนนะคะ
โอ้โหรวยจัดนะครับใส่ไปตั้ง 2-3 ทัพพีแล้วก็ตำ
ค่ะ ก็จะได้ถ้วยใหญ่ไงคะ
อ๋อจะได้ถ้วยใหญ่ตำรวยจัดมากนะครับตำไปเรื่อยๆเอาตอนนี้เอาแหลกนิดๆนะพอประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เขาต้องการให้มันมีกลิ่นรสผสมอยู่ในตัว
ใช่ค่ะ
น้ำพริก
ค่ะ
ตักขึ้นมาท่านผู้ชม เมื่อตักนึกว่าเสร็จไม่เสร็จครับ
ไม่เสร็จเหรอ
ไม่เสร็จเขาโรยต่ออีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็วางด้วย
ค่ะ
ลูกโดดเป็นอันเสร็จสิ้น
ใช่ค่ะ
น้ำพริก ไข่ปูครับ มันง่าย
ง่ายนะ
มันมีความสุขแต่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าทำไมถึงต้องเอามาออกอากาศเพราะว่าท่านทำกินเองได้จริงๆ
ค่ะ
ใช่
ถ้าท่านเป็นคนรักการกินน้ำพริกเย็นนี้ท่านกินน้ำพริกไข่ปูแล้วก็พร้อมกับเครื่องเคียงผักต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเนี่ยรับรองว่าเด็ดๆไล่ทีละแรกก่อนเลยไข่นี่ไข่ปูอะไรครับ
ไข่ปูม้าค่ะ
เขาบอกว่ามีนิทานอันนี้แต่งสดๆนะฮะนมนานกาเล ปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
อ่า
เอามือไปจับปูก็งับทันที
อ่า
จะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี
อ่า
ตีก็ตีไม่ถูก
ไม่ถูก
ถูกแต่ไม่ตั้งใจตี
ใจตี
ปูมีขามากมาย
ตูสีขาหน้าตัว
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
แต่
แต่
เต้นหน่อย
ทำไม
ทำไมละ
เต้นหน่อย
หัวปูมันไม่มี
หัวปูไม่มี
อ๋อแต่งเอง เต้นไม่เป็นบอกเต้นไม่เป็นเต้นไม่เป็น
ไม่ได้คนอื่นมาห้ามเต้นนะ
เออ
ห้ามเต้นหายตื่นเต้น
เจ้าของร้านไม่เต้นหนูไม่ชิมหนูไม่บอกด้วยว่าอร่อยขนาดไหน
เออ เออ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 
วิธีนี้หายตื่นเต้น
หนูโกรธ
เออเอาไป
มีนิทานนมนานกาเล
เร็วเร็วเร็วเจ้าของ
ปูนาคาเกตัวใหญ่จะไม่มี
ได้แล้วได้แล้วโอเค จริงๆเราใช้ปูม้า จริงๆเราใช้ปูม้าใช่ไหมครับ
ใช้ปูม้า
ค่ะใช้เนื้อปูค่ะ
เราเลือกยังไงครับไข่ปูม้าไม่เนื้ออะไรล่ะไข่ปู
ไข่ปูม้าค่ะ
ไข่ปูม้าเราเลือกไง
ก็เราไม่เอาสีเข้มจัดค่ะ
จำไว้นะท่านผู้ชมเวลาเลือกไข่ปูม้าท่านอย่าเลือกสีเข้มจัดมันแสดงว่ามันแก่แล้ว
ค่ะ มันแก่
ไข่
เดี๋ยวขอนิดเดียวครับมันแก่ที่ว่ามันแก่คือหมายความว่าเขานึ่งแล้ว
ครับ
นึ่งอีก
ค่ะ
นึ่งแล้วนึ่งอีกหมายถึงขายหลายครั้งสีมันจะออกสีคล้ำแล้วแก่แต่ถ้ามุติว่าไข่ปูที่เขาเพิ่งนึ่งแล้วเอามาขายใหม่ๆสีมันจะยังคงสด
ค่ะ
สดอยู่
อยู่
ค่ะ
จำไว้นะฮะเวลาไปซื้อจะได้รู้ว่าอ๋อแหนเจ๊นึ่งมา 4-5 วันแล้วสิท่านึ่งมากี่หนมาขายฉัน
มันจะออกสีไม่สวยใช่ไหมฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยเอาไปขายร้านแพท่าจีนเถอะไม่ได้แพท่าจีนไม่ซื้อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่รับ
ไข่ปูม้าเนี่ยถ้าสมมติหายากใช้ไข่ปูวัวได้ไหมฮะ
เนี่ยฉันรู้มุกไอ้นู่น มุกไอ้นู่นไอ้นู่นไปกระซิบแล้วบอกโก้ช่วยเล่นทีช่วยเล่นทีไข่ปูวัวเดี๋ยวต่อนะฮะ
ค่ะ
เราได้ไข่มาเรียบร้อยท่านผู้ชมเมนูนี้เข้ามาใกล้ๆนี้คุณ
ค่ะ
ฮาซินี เครื่องต้องใส่ถึง
ใช่ค่ะ
พริกใส่ไปเต็มๆเลยเมื่อกี้ท่านเห็นนะเขาใส่นะเขาตำ
เป็นกำเลยอะ
นี่ เขาอย่างนี้จริงๆนะเขากำหนึ่งอย่างนี้เลยนะใส่ให้เต็มมือนะท่านผู้ชมและกระเทียมไทยกระเทียมจีนใส่ให้เต็มมือ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับมันไม่มีกะปิ เมนูนี้ไม่มีกะปิเพราะฉะนั้นน้ำตาล
ครับ
น้ำปลา
มะนาว
มะนาวใส่เต็มเต็มมือเลย มันต้องมีน้ำท่วมเมื่อทำเสร็จออกมาอย่างนี้ มันถึงจะอร่อยมันถึงจะอร่อยแล้วเวลาที่ใส่ปูลงไปครั้งแรกที่พอเราใส่ลงไปแล้วที่ใส่กระครกให้ขยี้ ขยี้
ใช่
สำหรับไอ้ครึ่งหนึ่งที่ใส่
แต่ไม่ต้องละเอียดมากแต่ว่าขยี้หน่อยให้มันผสมกัน
ต้องขยี้ มันจะออกความมัน
ใช่
มันจะออก
ขอบอกสักนิดนึงไข่ปูนะครับผมเอาไปนึ่งโดยที่วางบนขิง
ถูกต้องขิงแก่ขิงแก่ขิง
ใช่ไหมฮะหลังขิงแก่หลังจากที่น้ำเดือดแล้ว5 นาทีนะ
ใช่
หลังจากน้ำเดือดนะครับต้องย้ำก่อน
ทุบมันเลยทุบขิงแก่เนี่ย แล้วเสร็จเรียบร้อยเอาไข่ปูไปวางข้างบนรอน้ำเดือดพอเดือดตุ๊ดๆเอาไปวาง5 นาทีพอ ความหอมของขิงมันจะเข้าไปด้วย
ค่ะ
คือ
อร่อยสุด
หนูแปลกใจอย่างหนึ่งอันนี้นี่ขอถามส่วนตัว
ๆได้
คือสำหรับครัวไทยนะครับผมหนูว่าวัตถุดิบมันก็เหมือนกันเราก็เห็นนะครับแต่ทำไมมันเรียกไม่เหมือนกัน พริกอยู่ในจานเรียกอะไรพริกแก้วพริกขี้หนู
พริกขี้หนูครับ
มาอยู่ตรงนี้เรียกอะไร
พริกลูกโดดลูกโดด
ลูกโดด แล้วตกลงมันพริกหรือเปล่า คือหนูไม่เข้าใจอ่ะ
โกพูดได้ถูกต้องมากเลยต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง จริงพริกขี้หนูเนี่ยคือเวลาที่เราใช้ทำงาน
บ้านเรียกพริกแก้วฮะ
ฮะเวลาเราใช้ทำเครื่องแกงทั้งหมดเราจะเรียกมันว่าพริกขี้หนูแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นสำรับเอามาตกแต่งเขาจะเรียกมันว่าลูกโดด
อ้าวแล้วทำไมไม่เรียกพริกล่ะครับ
จริงจริงจริงๆเขาเรียกลูกโดดเพราะว่าเขาเอามาตกแต่งแล้วเลยเรียกว่าโดดเพราะว่าเขาจะเอา
โอเคครับ
ก้านออกจริงๆอ๋อนี่คุณถามอ๋อคุณถามกวนประสาท อ๋อ ผมนึกว่าคุณถามจริง
คุณอาอย่าเลยอันนี้อันตรายกว่าเยอะ
หนูหยอกเล่นหนูหยอกเล่น
อย่างนี้อย่าอยู่
หนูกลัวตัวมันยาว
ท่านผู้ชมครับเสียเวลามากขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ
แต่หนูบอกได้เลยว่าเมนูนี้นะครับผม
ชิมแล้วต้องโดดสิ
ต้องมะระขี้นกเท่านั้น
แล้วแต่คนชอบเครื่องเคียงนะท่านผู้ชมสำหรับผมเคยพูดไปทีแล้วสำหรับน้ำพริกไข่ปู อะไรที่มันอร่อยมากๆก็คือ ข้าวโพดอ่อน ต้องกินกับน้ำพริกไข่ปูหรือถั่วฝักยาวเอ้ยไม่ใช่ถั่วพลูถั่วฝักยาวก็ได้ถั่วฝักยาวก็ได้แต่อีกอันหนึ่งที่เด็ดมากๆที่ท่านอย่าไปลืมมาเลยนะครับเขาพูดถูกมะระ
มะระอย่างเดียว
มะระไม่ใช่ไม่ต้องอย่างเดียวอะไรหลายอย่างได้นะครับอ๋อของคุณนะครับผมขออนุญาตก่อนเฮ้ยมีบางคนไม่ทำงานยืนมองตาปริบ
อย่าลืมลูกโดดสิคะจะได้โดด
นี่โดดแล้วผมไม่ต้องกลัวผมกินเผ็ดอยู่แล้ว
คุณไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเทปนี้ ผมมีน้ำลูบท้องอยู่ ผมสบาย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ท่านผู้ชม
มันเป็นยังไงเหรอไอ้ไข่ปูเนี่ย
อร่อยเนอะอร่อยมาก
โอ้โหมีอาด้วย
ขนาดไม่กินลูกโดดนะหนูพุ่งตรง
โดดแล้ว
พริกนี่แบบกัดโคนลิ้นจึ๊กๆนี้เลย
แต่ผมมาพลาด
ทำไมล่ะ
โดดไป2ลูก เต็มปากเลยขอบคุณมากเชิญทางด้านนี้ครับเชิญทางด้านนี้ครับคุณภาสินีคุณภาสินีคุณภาสินี
อยู่นี่
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภาสินีจากร้านแพท่าจีนเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมเชื่อผมเมนูนี้ของเขาเด็ดจริงๆท่านเอาไปทำเถอะน้ำพริกไข่ปูบอกผมบอกไปหมดแล้วนะว่าน้ำเยอะๆนะเพราะไม่มีใครเขากินน้ำพริกไข่ปูแห้งๆนะต้องกินน้ำอย่างนี้แล้วไปคลุกกับข้าว เด็ดไหม
อยากติดใจท่าเต้น
อะไร
อยาก
มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่
เฮ้ยเริ่มเป็นแล้วเฮ้ยแรปเลยท่านผู้ชมอึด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ห้องอาหารอุดมโภชนาจังหวัดกาฬสินธุ์มาจังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าไม่กินกระเพาะปลาผัดแห้งถือว่าผิด
อร่อยมาก
ต้องใส่พริกโชหน่อยนะ
ใส่พริกโชอร่อยมาก
นิดนึงโรยพริกไทยอีกสักนิดนึงนะ
โอ้โหข้าวเหนียวหน้ากลอยครับ มะพร้าวก็ต้องนึ่งเอางามายังต้องไปผสมน้ำตาลโอ้10 บาท
ขอพูดคำเดียว
ว่า
เอาไป10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
เยี่ยมมากครับดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนกัน
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน